โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play สามหกเก้า before นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax นะครับ เอ่อในโหมด story นะครับ ก็ เต็มทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้วนะ ไอเกมเนี้ยนะเขาถ่ายกันเต็มทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ก็ผมเคยถ่ายไปสองครั้ง เอ่อประมาณสามปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วก็ไม่แน่ใจนะ ก็อันนั้นคือเล่นแบบปกตินะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นแบบว่า
バンダイナ
วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นแบบว่าโหมด story นะครับ อ่า โอเค ก็ขอแปลไปด้วยนะครับว่ามันโหมด story เนี่ย มันต้องเล่นตรงไหนนะครับ มันก็เล่นตรงเนี้ยแหละ เออ แต่ว่าเดี๋ยวขอไอ้นี่ดูก่อนนะครับ ขอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาตรงนี้ โอเค คือผมเคยเล่นไปแล้วไง แต่ว่า เอา save ใหม่ไป อ่ะ
行きたい場所を選んでくれ。
ก็นะครับ <coughs> คือเบื่อเบื่อนะครับ เล่นโหมดธรรมดา
難易度を選ん。
ก็เลยวันนี้จะมาเล่น story นะครับ ไม่ต้องปงไม่ต้องแปลเออนะครับ <coughs> ไม่มีเวลาที่จะมาแปลขนาดนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งแปลไม่เป็นด้วยแหละภาษาญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็มาเล่นเป็น Kamen Rider Wizard แล้วก็ <coughs> มาสู้กับ เอ่อ เจ้าอะไรนะ เออ ตัวในเรื่องดิวคีไอ้ไอ้นี่ผมไม่ผมไม่รู้ชื่อนะ บางตัวผมก็รู้จักบางตัวผมไม่รู้จักนะ ถ้าผมไม่รู้จักต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก คือผมจะบอกเลยนะ อื้อหือ แหมคำนี้มันคุ้นๆเว้ย คำนี้มันคุ้นๆ เอ <laughs> ไม่โดนหรอกแต่ว่าเราไปแต่ก่อนนะ โดน เรามาปิดฉากกันเลยดีกว่านะ เอ่อถ้าไอ้มุมขวาวนหรือไอ้ซ้ายวนมันมีไอ้ตัวหนังสือภาษาไทยขึ้นผมต้องขอไปนะ มันมันแก้ไม่หายครับ เออ นะ ไม่รู้ว่าผมไปทำอีท่าไหนมันเลยแบบ เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็ต้องขอไปด้วยนะครับ มา คลิปนี้จะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม โอ้โหแหลกเว้ย ขนาดเล่นมันคอมนะเนี่ยยังแหลกขนาดนี้ อ่า โอเค คือที่ผมจะต้องมาเล่นเนี่ย ผมจะปลดล็อกไอ้ พวกร่างลับๆด้วยครับ <coughs> ไม่ใช่อะไรหรอก จะปลดร่างไอ้ลับ เพราะว่า เซฟมันหายครับ คือตัวที่ผมเล่นไปทั้งหมดอ่ะ มันมันครบแล้ว แต่ว่ามันแค่ขาดบางตัว ใช่ในคุกะร่างลับเนี่ย ผมขาดไง ผมก็เลยว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเล่นใหม่ก็ได้ โอเค ต่อมาสู้กับซาซอสใช้ตัวอะไรก็ได้ เจ็บแมวเลยทีนี้ ดู เห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าผมเล่นไปแล้ว แต่แค่มันขาดบางร่าง เออ ผมก็เลยถึงได้บอกได้แหละว่า ผมแค่อยากจะมาเล่นใหม่เพื่อเก็บตัวลับเฉยๆนะครับ แหมก็ต้องคนนี้สิ <laughs> ชิคอปเปอร์ หัวเราะสิ เฮ้ย ผมบอกได้เลย ชิคอปเปอร์มันเท่มากจริงๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอก ถ้าคลิปนี้มีเผลอพูดคำหยาบหรือยังไงผมต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมจะพยายามพูดหยาบให้น้อยมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ เราสามารถเล่นเกมโดยที่สนุกกับมันโดยที่ไม่ต้องใช้คำหยาบได้ก็มีครับ แต่ตอนนี้ เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันชอบเล่นทีเผลอ
笑え。
มามามาปิดฉากเลยไม่ต้องอะไรมาก ไรเดอร์จัมป์ไป เนี่ยชอบเสียงมาก เสียงตอนชาร์จพลังอะ Rider Kick อย่างมัน เฮ้ย ถ้าถ้าเป็นเกมคาบุโตะมันกว่านี้ครับ เพราะว่าผมเล่นทุกวันอะบนโทรศัพท์อะโอ้โหแบบ มีมันมีหัวร้อนนะครับ hard ด้วย ไม่เล่น normal หรือ easy ไอเกมคาบุโตะอะ ผมเล่นทุกวันอะวันไหนเบื่อๆเล่น
坊ちゃんはおとなしくしてろ。
อ่า รู้สึกว่าคนดูจะบ่นแล้วแหละว่า มึงจะมานอกเรื่องหรือว่ามึงจะมาเล่นเกมครับ ผมก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามีบ่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อตอนนั้นผมเล่นบนโทรศัพท์แล้วก็ใช้จอยเกมใช่ไหม เออ เสียงแบบ แย่มาก ตามตรงกลับไปดูอีกรอบนะครับ แย่มาก เสียงคือแบบ เสียงดัง โอ้โห Shadow Moon กับ Black Shadow Moon กับ Black โอ้ เอาเรื่องนะ เฮ้ย ผมบอกตามตรงใคร ใครบอกว่ายุคเก่านู่นกากนี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ผมขอค้านเลยนะ เพราะว่า ผมมีแผ่นซีดีอยู่อะของ วี สาม กับไอ อาร์ เอ็กซ์ ครบเซตอะ ผมดูอะนะ โอ้โห ไม่ได้กากอย่างที่คิดนะครับ คือสุดยอดจริงๆ สมัยนั้นใครทำ ซี จี แบบนั้นได้เนี่ย โคตรเท่อะ เออ แต่แบ็คนี่ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ดูกำลังจะจบแล้ว แต่ว่า คือดูดูจบไปแล้วแหละ แต่ว่า <coughs> คือดูไปจนจบแล้วแหละครับ แต่ว่า เดี๋ยว Shadow Moon ขอพูดก่อน ขอพูดก่อน พูดอะไร คือครับพี่ พี่ใจเย็นก่อนครับ มึงจะตามกูทำไมครับ มึงจะตามกูทำไม มามา King Storm Flash ไป ไม่ปราณีหรอกถึงจะเป็นพี่ของฉัน คืออย่างที่บอกครับ ถ้าใครไม่รู้เนี่ย ก็ลองไปหาดูได้ แต่ถ้าคนที่รู้ก็จะรู้อยู่แล้วว่า ไอ้ Shadow Moon เนี่ยมันเป็นพี่ของ เอ่อ Black ซึ่ง Black มันเป็นน้อง แต่ว่ามันถูกจับไปดัดแปลง และไอ้ Shadow Moon ก็ถูกล้างสมองไป แล้วก็กลายเป็นตัวร้าย สู้กันในเรื่องนะครับ อ่ะ อันนี้คือบทเรื่องที่ผมรู้คร่าวๆนะ แต่ยังไม่ได้ดู แต่ถ้า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ผมรู้ดูแล้ว เหลือแค่สองแผ่นก็ดูจบแล้วแหละ ดูดูทั้งวันก็ไม่จบอะ อาร์ เอ็กซ์ อะ จริงๆ ต้องดูแต่เช้า ตาแฉะกันเลยทีเดียวครับ ดูแต่เช้า เร็วๆเร็วๆอย่าช้า อย่าช้า มีเวลาจำกัดนะครับ อืม แล้วเล่นอีกตาหนึ่งก็แล้วกัน อีก อีกสองตาอีกตาหนึ่ง วิสาโฟเซ่ อ่ะ เรื่องงงกับเรื่องเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปแปลตอนตัดคลิป เดี๋ยวอาจจะพากให้นะครับ อ่า ขอข้าม เรื่องงงกับเนื้อเรื่องเลย <laughs> อะไรวะ นี่นี่เจอท่านี้ไป ไรจุ เนี่ย อย่า อย่า อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่คำนั้นนะ อย่านะ อืม ไป ไป อืม ไป โดนตบหัวไป ใครมันคิดไอ้คำนี้ขึ้นมาวะเนี่ย <laughs> คือถ้าไปญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่แปลกประหลาดหรอก แต่ว่าถ้าบ้านเราเนี่ยแปลกสิ ท่าเดิมเหรอ เดี๋ยวก็แลกอีกอะคอยดูนะ วิสาดนี่ผมไม่อินเพราะว่าผมเคยดูแค่ครั้งเดียวเป็นแผ่นซีดีมาสมัยเด็ก มันมันจะเป็น ตอนอะไรสักอย่าง เออ ผมเลยไม่ค่อยอินไง ไม่ไม่เคยดู อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ถือกับไม่ชอบ แล้วก็ไม่ได้ถือกับชอบเฉยๆนะ อืม เฮ้ย อย่ามาเก๊กท่าให้มากเถอะ Mission Clear อีกอย่างหนึ่งถ้ามีเสียงไมค์ใช้ก็ต้องขออภัยนะครับ มันมันแก้ไม่หายครับ นอกจากต้องเก็บตังค์ซื้อไมค์ใหม่ครับ ตอนดีๆก็ไม่ค่อยใช้พอตอนไม่ค่อยดีเอามาใช้ก็เป็นอย่างเงี้ยแปลกประหลาดนะผมเนี่ย เร็ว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 ขอแถมให้อีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สู้กับไรเดอร์โอสอย่างนั้นเหรอ อ๋อไม่ใช่ สู้กับไรเดอร์เบิร์ส สู้กับไรเดอร์เบิร์ส อ่ะ โอเค ขอข้าม โอ้ทาจาดอ อย่างนี้เราก็ต้องใช้ท่าเป็น ใช้ท่าไม้ตายเป็นทาจาดอ เฮ้อ มาจะได้ปานีแกหรอกมาไรเดอร์เบิร์ดทองชัย ชื่อมันเหมือนมากเลย แต่อย่างโอ๊ตเนี่ยผมผมอินเพราะว่าผมดูยันจบ อย่างที่เคยบอกไป อินอยู่ เนื้อเรื่องโอเคนะโอ๊ตอะแต่ว่าสำหรับผมผมว่า ถ้าแย่งเข็มขัดผมว่าไฟแม่งมันกว่าว่ะจริงๆไฟก็ยังไม่ได้ดูเลย ดูแค่แบบ ดูยังไม่จบอะ <laughs> ยังค้างค้างอยู่
よくやったな。
โอ้ เล่นบนคอมได้ระดับ S ถ้าเล่นบนโทรศัพท์นี่ผมว่ายากแน่เลย เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งโอ้โหหัวร้อนมากจริงๆนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีและทำสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ และอย่าลืม กินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ว้าว.